คราวนี้มาดูเรื่องการนิรโทษกรรมว่ามันไปถึงไหนแล้วเนี่ยคือตอนนี้คณะกมธ.ที่เราเรียกกันสั้นๆว่ากมธ.นิรโทษกรรมซึ่งจริงแล้วหน้าที่หลักของเขาคือศึกษาความเห็นต่างต่างๆนะคะแล้วก็จัดทำรายงานออกมาตอนนี้เขาทำเสร็จแล้วเตรียมที่จะเสนอรายงานเข้าสภาโดยทางคณะเนี่ยมีมติว่าจะไม่ลงมติในเรื่องของการ
ค่ะ
ว่าจะรวม112หรือไม่
อืม
นะโดยสรุปเนี่ยคือเขามองว่าหน้าที่ของคณะคือศึกษาดังนั้นเขาจะนำเสนอผลการศึกษา โดยไม่ได้ชี้นำว่าควรจะรวม112หรือไม่แต่จะไล่เรียงให้ฟังว่าเหตุผลของแต่ละฝ่ายที่ฝ่ายหนึ่งอยากจะรวมนะคะอีกฝ่ายหนึ่งอยากไม่รวมอีกฝ่ายหนึ่งอยากรวมอย่างมีเงื่อนไขเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืมอืม อือฮึ
แล้วก็ให้สภาไปพิจารณาต่อเอาเอง
อืมอืมก็จะเป็นความเห็นของแต่ละค่ายแต่ละพรรคเนาะออกมา
ใช่ค่ะซึ่งในทางคู่ขนานกันเนี่ยพรรคการเมืองอย่างน้อย2พรรคเพิ่มเติมในตอนนี้เนี่ยก็มีการแสดงจุดยืนนะคะ
อืม อย่างพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ความเห็นสั้นๆนะอันนี้คุณธนกรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ออกมาก็บอกว่าสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเองก็ย้ำจุดยืนมาตลอดอยู่แล้วว่ากฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยเราคัดค้านจะต้องไม่รวมคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 และ 112 เด็ดขาดเพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศใครจะดูหมิ่นก้าวล่วงไม่ได้ ซึ่งการจะตรากฎหมายใดๆออกมาก็ตามต้องพิจารณาให้รอบคอบยึดประโยชน์ประเทศชาติเป็นหลักไม่เอาพวกพ้องเป็นใหญ่หากดันทุรังผลักดันเรื่องนี้ในสภาเชื่อว่าสสผู้แทนที่มาจากประชาชนไม่ยอมแน่หากกระทำความผิดก็ต้องยอมรับและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ค่ะก็อีกพรรคหนึ่งที่แสดงท่าทีอย่างชัดเจนนะคะโดยคุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ออกมาแถลงในนามของพรรคนะคะว่า พูดโดยอ้างว่าเป็นความเห็นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะกล่าวย้ำถึงหลักการในการปกป้องสถาบันให้มั่นคงเป็นที่ยึดมั่นศรัทธาของประชาชนตลอดไปก็คือคัดค้านค่ะไม่เห็นด้วยกับการรวมเรื่องม.110
อืม
กับ 112 เข้าไปในการนิรโทษกรรมพร้อมกับบอกเหตุผลด้วยนะคะว่าเดี๋ยวประชาชนหลายล้านคนที่จงรักภักดีเนี่ยก็อาจจะออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านต่อต้านถ้าเกิดว่าสภาออกกฎหมายนิรโทษกรรมม.112
อืม
อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมครั้งใหญ่ทำให้ประเทศไม่สงบนะคะแถมมองว่าการนิรโทษ112เนี่ยจะเป็นการไปฝ่าฝืนและขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ที่บัญญัติว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงไว้ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ด้วยนะคะก็อ้างไว้แบบนี้นะ
อืม อืม อันนี้น่าสนใจนะ ที่เป็นบทสรุปตกผลึกออกมาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ยซึ่งถ้าดูตัวบุคคลที่เป็นคีย์แมนเนี่ยก็เป็น3พรรคการเมืองใช่ไหมมีอาจารย์ชูศักดิ์
เป็นประธาน
มีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะแล้วก็มีคุณนิกรจำนง
ค่ะ ค่ะ
ว่ายังไงบ้างคะบทสรุป
เขาก็แถลงข่าวร่วมกันว่าที่ตกลงกันได้แล้วก็คิดว่าควรจะมีการนิรโทษ การกระทำหรือเหตุที่มีแรงจูงใจทางการเมืองตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปัจจุบันนะคะก็รวมตั้งต้นตั้งแต่สมัยพันธมิตรนะ
อืม
ซึ่งเรามีนิยามชัดเจนว่ามีความผิดเกี่ยวกับอะไรบ้างและจะผนวกแนบท้ายว่าเป็นความผิดอะไรนะคะแต่ว่าในส่วนที่เกี่ยวกับม.110 นี่คือประทุษร้ายพระราชินีนะคะและมาตรา
อืม
112 เนี่ยเป็นประเด็นความผิดที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองแล้วก็กมธ.ก็เลยเห็นว่าการทำงานของเราเป็นเพียงแค่การศึกษาหาแนวทางการตราร่างกฎหมายก็เลยมีความเห็นว่าจะไม่ลงมติในประเด็นนี้นะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้แหละแต่จะเป็นการส่งความเห็น
อืม
แล้วก็รวมไปในรายงานที่จะเสนอต่อสภาคือสาเหตุที่เขาต้องมีการศึกษาอันนี้นะคะก็เนื่องจากว่า สภาตอนนี้มี4ร่างมี4ร่างที่นำเสนอเข้าสภาไปที่เกี่ยวกับการนิรโทษกรรมก็คือร่างฉบับของประชาชนที่
อืม อืม
นำโดยมีทนายความจากศูนย์ทนายเนี่ยเป็นผู้นำในการเสนอร่างแล้วก็มีฉบับของพรรคก้าวไกลซึ่ง2ฉบับนี้เนื้อหาจะคล้ายกันแล้วก็จะมีการรวม 112 ด้วยแหละนะคะ
อืม
มีฉบับของรวมไทยสร้างชาติแล้วก็ฉบับของพรรคเล็กอีกพรรคหนึ่งซึ่งโบขออภัยจำชื่อพรรคไม่ได้คือ4ร่างนี้จะนำเสนอเข้าไปพร้อมๆกันแต่ก่อนที่เขาจะ
อืม
พิจารณา4ร่างนี้ตอนนั้นมีการเสนอว่าตั้งกรรมาธิการศึกษาความเห็นต่างกันก่อนไหม
อืม
แล้ววันนี้พอคณะนี้ทำเสร็จแล้วคราวนี้จะเสนอรายงาน
อืม
หลังจากเสนอรายงานเนี่ยแหละก็จะเอา4ร่างนั้นมาพิจารณาในวาระหนึ่ง
อืม
แล้วเดี๋ยวสภาก็คงลงมติ
อ่าฮะ
ซึ่งเราคงคาดเดาได้ค่ะว่าสุดท้ายเสียงส่วนใหญ่จะไปทางไหน
อืม
ในส่วนที่เกี่ยวกับ 112
ใช่